วันนี้ทุกอย่างพลิกผันลด 50 สตางค์มันเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงเหรอคะ
เขาสัญญาว่าจะมั่นคง แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิครับ เงินกองทุนน้ำมันน่ะติดลบเป็นหมื่นล้าน
ก็ยังดีกว่าไม่ลดไงคะ คนหาเช้ากินค่ำเขารู้สึกได้นะ
เงินใคร อนาคตใครกันแน่
มันคือการบริหารจัดการค่ะ ต้องช่วยคนตอนนี้ก่อนสิ
อีกหนึ่งการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับกระเป๋าเงินของคุณในอนาคตนะครับ
เสียงรัว ตื่นเต้นแล้วเฟดลง ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่เรื่องร้อนจริง ๆ นะคะ เรื่องที่แบบกระทบกระเป๋าตังค์พวกเราทุกคนเลย รัฐบาลประกาศลดราคาน้ำมันดีเซลลง 50 สตางค์ ส่วนแก๊สโซฮอล์ลด 30 สตางค์มีผลทันทีวันนี้เลยคำถามคาใจที่ต้องคุยกันวันนี้ก็คือว่า นี่คือข่าวดีจริง ๆ หรือเปล่าที่ช่วยแบ่งเบาภาระ หรือมันเป็นแค่การแก้ผ้าเอาหน้ารอด ที่แบบซ่อนปัญหามหึมาไว้ข้างหลังกันแน่คะ ในมุมของดิฉันนะนี่คือสิ่งที่ต้องทำค่ะ มันคือการลงมือ คือการแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ฟังเสียงประชาชนแล้วก็พยายามช่วยลดแรงกดดันค่าครองชีพในสถานการณ์แบบนี้ มันคือการให้ความหวังที่จับต้องได้จริงค่ะ
ส่วนผมกลับมองว่า นี่อาจจะเป็นการซื้อเวลาด้วยราคาที่อาจจะแพงลิบลิ่วก็ได้นะครับ 50 สตางค์ที่ดูเหมือนเยอะเนี่ย พอไปดูราคาหน้าปั๊มจริง ๆ มันก็ยังสูงอยู่ แทบไม่รู้สึกเท่าไหร่เลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือมันกำลังสูบเลือดออกจากกองทุนน้ำมันอัดที่แบบป่วยหนักอยู่แล้วนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่อาจจะสร้างหายนะระยะยาวให้กับเราทุกคนก็ได้ครับ
โห คุณอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นสิคะ ลองคิดแบบคนธรรมดาเดินดินดูนะ พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเติมน้ำมันทุกวันใช่ไหมคะ วันละสัก5ลิตรอย่างน้อย แก๊สโซฮอล์ลดไป 30 สตางค์ ก็ประหยัดวันละบาท 50 เดือนหนึ่งก็ 45 บาทแล้วนะ หรือคนขับรถยนต์ทั่วไปเติมเดือนละ 2 ถัง ถังละ 50 ลิตร ก็ประหยัดไป 30-50 บาทต่อถัง เดือนหนึ่งก็เกือบ100 บาท คุณอาจจะบอกว่าน้อย แต่สำหรับคนที่นับเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ มันคือค่าข้าวกลางวันมื้อหนึ่งเลยนะ มันคือความแตกต่างระหว่างมีกับไม่มีนะ จริง ๆ
ผมเข้าใจนะครับว่า 45 บาทหรือ 90 บาท มันมีความหมายสำหรับบางคนจริง ๆ แต่คุณกำลังมองข้ามภาพที่มันใหญ่กว่านั้นไปหรือเปล่าครับ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มันพอกพูนหนี้สินที่ท่วมหัวคนไทยอยู่ตอนนี้ ค่าครองชีพที่แท้จริงที่มันสูงขึ้นทุกมิติเลย เงิน 45 บาทต่อเดือนเนี่ย มันเหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปงัดภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่าครับ มันช่วยได้จริงเหรอ หรือมันแค่ทำให้เรารู้สึกดีไปชั่วครู่ชั่วคราว เหมือนแบบให้ยาแก้ปวด แต่ไม่ได้รักษาสาเหตุของโรคเลยนะ
คุณมองข้ามหัวใจสำคัญไปเลยค่ะ ภาคขนส่งไงคะ รถบรรทุกที่วิ่งกันทั่วประเทศเนี่ยเขาใช้ดีเซลเป็นหลักนะ ลด 50 สตางค์นี่คือเรื่องใหญ่เลย ลองคิดดูสิคะ รถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งวันละหลายร้อยกิโล เติมน้ำมันวันละ100 ลิตร เขาประหยัดไปวันละ 50 บาทนะ เดือนหนึ่ง1,500 บาทเลยนะคะ นี่มันช่วยลดต้นทุนโลจิสติกโดยตรงเลยนะ ถ้าต้นทุนขนส่งไม่พุ่ง สินค้าอุปโภคบริโภคที่เราซื้อกันทุกวันน่ะ มันก็ไม่ถูกบวกราคาเพิ่มไงคะ นี่คือการช่วยพยุงค่าครองชีพของพวกเราทุกคนทางอ้อมนะ ไม่ใช่แค่ 45 บาทที่คุณว่ามา
ช่วยพยุงจริงเหรอครับ คุณจำได้ไหมกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุก เขาเรียกร้องอะไรกัน เขาอยากได้ดีเซลลิตรละ 30 บาทถ้วนๆเลยนะครับ แต่นี่ลดแล้วยัง 30 บาท 94 สตางค์ มันยังแพงกว่าที่เขาขอตั้งเกือบบาทนะ แรงกดดันให้ขึ้นค่าขนส่งมันหายไปจริงเหรอครับ หรือแค่บรรเทาลงนิดหน่อยรอวันปะทุรอบใหม่ แล้วคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ ไอ้ 1,500 บาทต่อเดือนที่ผู้ประกอบการประหยัดได้เนี่ย มันจะไหลมาถึงกระเป๋าเราจริงไหม เขาจะลดค่าขนส่งให้เราไหม หรือสุดท้ายก็แค่เพิ่มกำไรให้ตัวเอง ประวัติศาสตร์มันฟ้องอยู่ต้นๆนะครับ ของขึ้นง่ายลงยากจะตาย เราเห็นกันมากกี่รอบแล้วล่ะครับ
ดิฉันว่าคุณมองข้ามมิติเรื่องสัญญาณไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขกลมๆอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ คือการบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนนะกำลังรับฟังและพยายามทำอะไรสักอย่างในภาวะที่ทุกคนกังวล เครียดเรื่องปากท้อง การเห็น action อะไรบางอย่างเนี่ย มันสร้างความรู้สึกที่ดีขึ้นได้นะ สร้างความเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยก็มีคนพยายามช่วยดีกว่านั่งเฉยๆ ปล่อยให้ทุกอย่างแย่ลงไม่ใช่เหรอคะ
สัญญาณ หรือแค่ละครฉากหนึ่งของการเมือง ผมไม่ได้เถียงว่าไม่ควรทำอะไรเลยนะ แต่เราต้องตั้งคำถามว่าทำอย่างไร และจ่ายด้วยอะไร นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ เงินที่เอามาลดราคาครั้งนี้มันไม่ได้เนรมิตมาจากฟ้า ไม่ใช่การลดภาษีสรรพสามิตด้วยซ้ำแต่มันคือการไปบีบเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือ OFO ที่เราเก็บสะสมกันไว้นั่นแหละครับ
ก็ถูกแล้วนี้คะ กองทุนน้ำมันเขามีหน้าที่รักษาเสถียรภาพราคาอยู่แล้วใช่ไหมหรือ เวลาน้ำมันโลกลง ก็เก็บเงินเข้ากองทุน เวลาขึ้นก็เอาเงินกองทุนมาอุดหนุน เพื่อไม่ให้ราคาหน้าปั๊มมันผันผวน จนประชาชนเดือดร้อน มันคือกลไกปกติของมันนี่นา
กลไกปกติ คุณพูดเหมือนกับว่ากองทุนนี้มันแข็งแรงดีอย่างนั้นแหละ คุณรู้สถานะล่าสุดของมันไหมครับ ณ สิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย กองทุนน้ำมันทั้งระบบติดลบสุทธิอยู่ 17,838 ล้านบาท ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด 17,000 กว่าล้านบาท แล้วรู้ไหมครับว่าตัวเลขนี้มันซ่อนอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นไว้อีก
เดี๋ยวก่อนค่ะดิฉันเห็นตัวเลขนะ บัญชีน้ำมันจริง ๆ มันยังเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะ ตั้ง 20,000 กว่าล้านบาทแน่จัด 24,429 ล้านบาท ก็เอาตรงนี้มาโปะส่วนอื่นก่อนสิ บริหารสภาพคล่องไง ปัญหาปากท้องคนมันรอไม่ได้นะ จะให้เขาลำบากกว่านี้หรอคะ
นั่นแหละครับคือปัญหา ไอ้เงินบวก 20,000 กว่าล้านในบัญชีน้ำมันน่ะนะมันคือกันชนของเรา คือเงินสำรองฉุกเฉินที่เรามีไว้รับมือเวลาเกิดวิกฤต เวลาที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันเกิดบ้าคลั่ง พุ่งพรวดขึ้นมาเหมือนตอนสงคราม หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เงินก้อนนี้แหละที่จะช่วยพยุงไม่ให้ราคาหน้าปั๊มบ้านเราพุ่งทะลุเพดาน แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ที่ติดลบ 17,000 ล้านน่ะมันมาจากไหน มันมาจากบัญชี LPG หรือก๊าซหุงต้มเนี่ยแหละ ที่ติดลบอยู่ถึง 42,267 ล้านบาท 42,000 กว่าล้านบาท นี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่เลยนะครับ ที่มันติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ใต้พรม แล้วการที่คุณเป็นลดเงินนำส่งเข้ากองทุน โดยเฉพาะจากดีเซลที่ใช้กันเยอะเนี่ยนะ มันทำให้รายรับของกองทุนจากส่วนนี้หายไปวันละประมาณ 30 ล้านบาท ครับ จากเดิมที่เคยได้วันละ 61 ล้าน เหลือแค่ 31 ล้าน คุณกำลังเอาเงินที่ควรจะมาสร้างกันชน หรือเอาไปทยอยใช้หนี้ก้อนมหึมาของ LPG มาโปรยทิ้งเพื่อลดราคาแค่ไม่กี่สิบสตางค์เนี่ยนะ มันเหมือนเรามีบ้านที่หลังคารั่ว น้ำซึม แต่แทนที่จะซ่อมหลังคา เรากลับเอาเงินไปซื้อสีมาทาผนังให้ดูสวยงามชั่วคราว มันใช่เหรอครับ
ดิฉันเข้าใจความกังวลเรื่องกองทุนนะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ แต่เราก็ต้องมองภาพรวมเศรษฐกิจด้วย การลดราคาน้ำมันตอนนี้ มันช่วยกดดันเงินเฟ้อไม่ให้มันกลับมาพุ่งแรงได้นะ ก่อนหน้านี้เงินเฟ้อเราต่ำมากเลยนะ ถึงขั้นติดลบด้วยซ้ำก็เพราะรัฐบาลช่วยดูแลราคาพลังงาน ทั้งน้ำมัน ค่าไฟ การทำให้ราคาน้ำมันไม่สูงเกินไป มันก็ช่วยให้ต้นทุนสินค้าอื่น ๆ ไม่ขยับตามไงคะ นี่มันส่งผลดีต่อทุกคนนะ ไม่ใช่แค่คนเติมน้ำมันอย่างเดียว
แน่ใจเหรอครับว่ามันช่วยกดเงินเฟ้อได้จริง อย่างที่ผมถามไปตอนแรกน่ะไอ้ต้นทุนรถบรรทุกที่ลดลงน่ะมันจะถูกส่งต่อมาถึงเราจริงหรือเปล่า หรือมันแค่เพิ่มกำไรให้ผู้ประกอบการ แล้วปัจจัยกดดันเงินเฟ้ออื่นๆล่ะครับ ดอกเบี้ยที่ยังค้างอยู่สูง ค่าแรงที่อาจจะต้องปรับขึ้นในอนาคต ราคาวัตถุดิบทั่วโลก แล้วก็ไอ้หนี้ก้อนมหึมาของ LPG ที่ยังไม่ถูกแก้ไขนั่นอีก ปัจจัยเหล่านี้มันยังอยู่ครบเลยนะ การลดน้ำมันแค่ 50 สตางค์เนี่ย มันอาจจะช่วยได้แค่ปลายเล็บ มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกให้เงินเฟ้อหายไปได้หรอกครับ มันเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า
แต่มันลดแรงเสียดทานเฉพาะหน้าได้ไงคะคุณ ลืมไปแล้วเหรอ ที่กลุ่มรถบรรทุกเขาเคยขู่ว่าจะหยุดวิ่ง ขู่จะประท้วง ถ้าได้ราคาดีเซลที่เขาต้องการ การลดราคาครั้งนี้ แม้จะไม่ถึง 30 บาทถ้วนนะ แต่มันก็เหมือนยื่นมะกอกให้เขา ช่วยคลายความตึงเครียดลงได้เยอะเลยทำให้การขนส่งสินค้ามันไม่สะดุด ของไม่ขาดตลาด ไม่เกิดความวุ่นวาย นี่คือการรักษาเสถียรภาพทางสังคมและเศรษฐกิจนะคุณ มันจำเป็นค่ะ
รักษาเสถียรภาพหรือแค่ซื้อเวลาด้วยการก่อหนี้เพิ่ม ผมว่ามันคือการเอาพลาสเตอร์ไปแปะบนแผลที่เลือดกำลังไหลไม่หยุดมากกว่า ปัญหาที่แท้จริงคือโครงสร้างราคาพลังงานมันบิดเบี้ยว โดยเฉพาะหนี้จากการอุ้ม LPG 40,000 กว่าล้านบาท ที่การลดราคาน้ำมันครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปแตะต้องเลยแม้แต่น้อย แถมยังไปดึงเงินจากบัญชีน้ำมัน ซึ่งเป็นความหวังเดียวที่จะมาโปะหนี้ก้อนนี้ได้ในอนาคต ยิ่งทำให้การแก้ปัญหายากขึ้นไปอีก แล้วคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่งกองทุนมันไปต่อไม่ไหวจริงๆ ถังแตกขึ้นมาใครจะรับผิดชอบครับ สุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้ไม้ตายเดิม คือกู้เงินจำได้ไหมครับ กรอบวงเงินกู้ 150,000 ล้านบาทที่ครม.เคยอนุมัติไว้ให้กองทุนน่ะหนี้ก้อนนั้นใครจ่ายคืน ก็พวกเราทุกคนนี่แหละครับ ผู้เสียภาษีในวันนี้และวันหน้า มันคือการผลักภาระให้คนรุ่นต่อไปชัดๆเลยนะ
ดิฉันมองว่ามันคือศิลปะของการบริหารนะ รัฐบาลก็เหมือนคนเดินบนเส้นลวดนะคะ ต้องทรงตัวต้องดูแลทั้งระยะสั้นระยะยาว ตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าคือปากท้องประชาชน ความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพ ความไม่พอใจของภาคขนส่ง เขาก็ต้องจัดการตรงนี้ก่อน เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้ ส่วนปัญหาระยะยาวเรื่องหนี้กองทุนเรื่องโครงสร้างราคาพลังงาน มันก็ต้องหาจังหวะหาทางแก้ไขกันต่อไป การลดราคาครั้งนี้อาจจะซื้อเวลาซื้อความสงบ ให้เราได้มีสติมีทรัพยากรไปคิดแก้ปัญหาระยะยาวก็ได้ใครจะรู้ล่ะคะ
ซื้อเวลาด้วยการทำให้สถานการณ์การเงินของกองทุนแย่ลงเนี่ยนะ แล้วมองข้ามช็อตไปอีกหน่อยสิครับ นโยบายนี้มันย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามป่าวประกาศอยู่ทุกวันหรือเปล่าครับ ปากก็บอกว่าจะส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้า EV จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่พาสู่สังคมคาร์บอนต่ำ Net Zero อะไรนั่น แต่กลับเอาเงินภาษีทางอ้อม คือผ่านกองทุนนี่แหละ มาอุดหนุนให้น้ำมันฟอสซิล ซึ่งเป็นตัวการใหญ่ของโลกร้อน ตรรกะมันอยู่ตรงไหนครับ แบบนี้ใครจะมีแรงจูงใจไปซื้อ EV หรือเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดล่ะครับ มันเหมือนขับรถไปข้างหน้า แต่ขณะเดียวกันก็ดึงเบรกมือไปด้วย นโยบายมันขัดกันเองอย่างรุนแรง นี่มันสะท้อนว่าเรามองปัญหาแค่สั้น ๆ หรือเปล่าครับ
เป้าหมายระยะยาวมันสวยหรูค่ะ แต่ความเป็นจริงวันนี้คือคนต้องกินต้องใช้ ต้องเดินทางไปทำงาน ต้องส่งลูกไปโรงเรียน การแก้ปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นบ้าง นิดหน่อย ก็ยังดีมันก็สำคัญไม่ใช่หรอคะ อย่างน้อยก็ทำให้เขารู้สึกว่ารัฐบาลยังมองเห็นหัวพวกเขาอยู่ ไม่ได้ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไงคะ
จริงของการใช้พลังงาน พอราคามันถูกกว่าที่ควรจะเป็น คนก็ใช้กันอย่างไม่ประหยัด ขัดกับหลักการอนุรักษ์พลังงานที่เราพยายามปลูกฝังกันมาตั้งนาน สุดท้ายมาแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิม พอราคาน้ำมันโลกรอบหน้าพุ่งสูง กองทุนก็กลับไปติดลบหนักกว่าเก่า ต้องกู้เงินเพิ่ม ต้องขึ้นราคาหน้าปั๊มอยู่ดี มันเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนตรงไหน หรือเราแค่รอวันให้ฟองสบู่นี้มันแตก
ดิฉันว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์จริงหน้างานด้วยนะ ถ้าช่วงนี้ราคาน้ำมันโลกมันยังทรงๆ ไม่ได้พุ่งแรงมาก การลดเงินเข้ากองทุนชั่วคราว มันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลก็ได้ เพื่อประคองเศรษฐกิจ ประคองใจคนไปก่อน ดีกว่าปล่อยให้ทุกอย่างพังไปต่อหน้าต่อตาเพราะความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ
แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดล่ะครับ โลกเราทุกวันนี้มันผันผวนแค่ไหน แค่มีข่าวความขัดแย้งในตะวันออกกลาง หรือโรงกลั่นใหญ่ๆ หยุดผลิตกระทันหัน ราคาน้ำมันดิบก็พร้อมจะดีดตัวขึ้นได้ทุกเมื่อ แล้วกองทุนที่อ่อนแอลงทุกวัน เพราะรายรับหายไปวันละ 30 ล้านบาทเนี่ย จะเอาปัญญาที่ไหนไปรับมือครับ สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นต้องกู้ หรือไม่ก็ต้องปล่อยราคาลอยตัวแบบช็อกตลาดอยู่ดี ความเสี่ยงมันสูงเกินไปมากนะ เมื่อเทียบกับเงินไม่กี่สิบสตางค์ที่เราประหยัดได้ในวันนี้ มันคุ้มกันจริงเด้อครับ
เอาละค่ะ ดิฉันว่าเราต่างก็มีมุมมองและเหตุผลที่หนักแน่นกันทั้งคู่ สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญคงต้องกลับไปที่คนฟังทุกคนแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณในฐานะคนใช้รถใช้ถนน คุณรู้สึกถึงเงิน 45 บาท 90 บาทที่ประหยัดได้จากการลดราคาครั้งนี้ จริงๆไหมคะ
แล้วมองไปรอบๆตัวสิครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย ค่ารถเมล์ค่าขนส่งสินค้าที่คุณสั่งออนไลน์ มันลดลงตามราคาน้ำมันที่ประกาศลดนี้จริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้ว ประโยชน์ที่แท้จริงมันไปตกอยู่ที่ไหนกันแน่ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้ครับ
และฉันขอสรุปในมุมมองของดิฉันนะคะ การลดราคาครั้งนี้แม้ตัวเลขอาจจะดูน้อยนิดในสายตาบางคน แต่มันคือการกระทำที่จับต้องได้ คือสัญญาณที่รัฐบาลส่งถึงประชาชนว่า ดิฉันได้ยินคุณ และพยายามช่วยลดแรงกดดันด้านค่าครองชีพเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่การซื้อเวลาอย่างที่คุณว่า แต่มันก็ยังดีกว่าการปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ส่วนผมขอสรุปต่างมุมว่า เรากำลังเอาความมั่นคงทางคลังในระยะยาว ไปแลกกับเศษเงินไม่กี่สิบสตางค์ในวันนี้ เรากำลังสูบฉีดเลือดออกจากกองทุนน้ำมัน ที่เปรียบเสมือนถุงลมในรถยนต์ รอวันเกิดอุบัติเหตุ และที่เลวร้ายที่สุดคือ เรากำลังหลับตาข้างเดียวกับหนี้ก้อนมหึมา 4.2 หมื่นล้านบาท จากการอุ้มราคา LPG ที่รอวันระเบิดออกมา มันไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ มันคือการสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมในอนาคต ใช่หรือไม่
50 สตางค์เป็นแค่ยาแก้ปวดที่กินแล้วก็หายไป
หรือเป็นก้าวแรกสู่ทางตันที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น
ราคาหน้าปั๊มที่ขยับลงเล็กน้อย
แต่ต้นทุนที่มองไม่เห็น ต้นทุนที่เราทุกคนอาจจะต้องร่วมกันจ่ายในวันข้างหน้า
มันกำลังพอกพูนขึ้นมหาศาลแค่ไหนกันแน่ครับ คุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เห็นด้วยกับมุมมองไหนมากกว่ากัน ขอมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ
และถ้าชอบการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Meridian ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่ส่งผลต่อชีวิตคุณค่ะ
Meridian จากความกังวลสู่ความเข้าใจ จากความเข้าใจสู่ความมั่นคง เสียงดนตรีปิดรายการค่อยๆ ดังขึ้นแล้วเฟดออก